โอ้ วู้ อุ้ย this อันนี้เอาอ่าโทษนะครับ เอาหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้เอา หกสิบ วินะครับ
แพงเหรอ
เออแพงหกสิบ วินะครับ We take your time, take your time, slowly. โอเค ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ <laughs> รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
อะไรนะ ทุกครั้งที่ plank อ่ะ ผมรู้สึกเวลาผ่านไปช้ามาก
ช้ามาก <laughs> But every time you play, it just felt that the time pass pass by so slowly.
เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่ง มาก มาก
Okay, the next one. Let's see.
ครับผม
The next one.
อ่า
Okay, this is pretty simple.
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
It's pretty easy. Okay.
โอเค
Three, two, one.
โอเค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 
Okay, okay, okay. Go, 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 go. Go. โอเค มาดูรูปเลยครับ ใช่หรือเปล่า Is it alright? No? No. Not yet. Redo, redo. <laughs> ก็คืออ่าสองมือข้างหน้าแล้วก็สองมือข้างหลัง
อ๋อ
ใช่ Only two in front.
อยู่หน้าอยู่ข้างหน้า
อ่า one one more time, one more time. Let's let's do it. อ่าลองลองทำดูลองทำดูอีกรอบหนึ่ง
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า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 
อ่าอ่า
in front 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 อยู่กลางอยู่กลางอยู่เฉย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 ไม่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 
อ่าอ่า เอาแขนขึ้นแขนขึ้น这个手上去手放上去อ่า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 โอเค Good job, good job.
โคตรจะยาก
อ้าวต่อเลยครับต่อเลย
โคตรยาก ครับผม
โอเค Let's do it.
ไอ้ผมอยู่ข้างหลังให้ผมอยู่ข้างหลังให้ผมอยู่ข้างหลังให้
Three, two, one. Time's up. โอเค ผ่านครับ โอเค Good job. โอ้ เก่งมาก
เฮ้ย
ว้า
หนึ่งสอง
ว Good job, good job.
สามเฮ้ย
เก่งมาก你们好厉害好棒เก่งมากๆนะครับผม เอางี้วันนี้ทุกคนได้ของรางวัลหมดเลยนะครับ